อ่ะต่อต่อต่ออ่ะ STGT เห็นป่ะ โอ้โห ปี หกสาม เห็นไหมปี หกสาม คือปีโควิดเข้ามาครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น รายได้เติบโตครับ รายได้เติบโต ร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกำไรสุทธิพ่อมึง สองพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วมันต้องรายงานเมื่อไหร่ รายงานณกุมภาใช่ไหมของปีอะไร ของปี หกสี่นะหุ้นก็ขึ้นไปช่วงปี หกสี่ ขึ้นไปแป๊บเดียวครับ แล้วก็ดิ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ Growth Stock จบไป STGT ขี้เกียจไปพูดถึงมากนะฮะ เข้าสู่ทุกอย่างนะครับ เป๊ะนะฮะ R พี อี ก็ต้องอะไรครับแต่ พี อี ข้อนี้เออมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาตรงที่ พี อี ต่ำประมาณว่ากำไรมาแรงมาก มาแรงกว่าราคามาก แล้วก็story ดูดี แต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่ามันเป็นอุตสาหกรรมการผลิตมันเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะเติบโต มันเป็นไปไม่ได้ คุณก็อย่าไปเข้าก็แค่นั้นเอง แม้ว่า พี อี มันจะต่ำแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหกำไรมันมาดี เดี๋ยวมันจะต้องมีstory ก็อย่าไปหลงกลมันนะครับนะครับ ต่อมา ที เค เอ็น อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างนะครับ ในปี ห้าแปด ห้าเก้า เช่นเดียวกัน ที เค เอ็น ปี ห้าแปด นี่มันต้องเป็น พี อี คศอะไรครับ หนึ่งหกป่ะอืมอืมสองห้าห้าแปดอ่านะครับลบด้วยห้าสี่สามอ่ะปีหนึ่งห้านะครับ เราอาจจะไม่ทันหรอกในการเล่นกับ ที เค เอ็น ในปี หนึ่งห้า นะครับ โอ้โห เถ้าแก่น้อยนะครับ สาหร่ายอะไรมันจะดีปานนั้นใช่ป่ะ แต่พอเราเห็นงบอะไรครับ งบปี ห้าแปด ออกมานะครับ แล้วปี ห้าแปด มันมีการเติบโตกับปี ห้าเจ็ด แบบโอ้โหเวอร์วังมาก รายได้เติบโตอะไรครับ เติบโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้พ่อมึงกำไรสุทธิเติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอะไรมันจะเติบโตได้ดีขนาดนี้ Gross Profit Margin ก็ต้องเยอะแน่ๆเลย การบริหารจัดการดีสุดๆไปเลย โอ้โหคุณต๊อปทำไมมันเป็นเด็กที่เก่งอะไรขนาดนี้นะครับ แล้วเราต้องไปดูปีอะไรกราฟนะไปดูงบปี ห้าแปด ออกมาใช่ป่ะ มันก็แปลว่าเราต้องอยู่ในปี ห้าเก้า นะครับ ปี ห้าเก้า ก็แปลว่าคุณต้องไปดูกราฟปี สองพันสิบหก เออเหนื่อยนะครับ ที เค เอ็น เถ้าแก่น้อยนะครับ ช่วงนี้ก็วิ่งวิ่งขึ้นมาบ้างนะครับ จะไปเล่นก็คิดถึงลูกคิดถึงหลานไว้นะไม่รู้มันขึ้นมาเพราะอะไรนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเป็นหุ้นที่ผมไม่มีวันเล่นอีกเด็ดขาดนะครับ เพราะผมไม่ชอบหุ้นที่มีการใส่story เข้าไปพอขึ้นไปเยอะแล้วก็ขาย Big Dot ในราคาต่ำกว่ากระดาน แปลว่าเจ้าของไม่ใช่สเปคที่ผมอยากได้ นะครับผมไม่ชอบพวกติ๊กกี้ บอกได้เลย นะครับมองนักลงทุนเป็นเพียงแค่เหยื่อ นะครับเพราะนั้นก็เลิกคบก็แค่นั้นนะครับ อ่ะพองบปี สองพันสิบห้า ออกมาครับ คุณได้เห็นอะไรครับก็มันก็รายงานตอนอะไรครับกุมภาปี สองพันสิบหก ถูกป่ะ โอ้โหกำไรเติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้เติบโตแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โหแปลว่าอะไรครับ Gross Profit Margin มันต้องดีแน่ๆเลยใช่ไหม โอ้โห แล้วก็ตอนนั้นผมก็มาให้มันไปทำเคสใน ซี เอส ไอ นะครับเนี่ยแหละ ก็ราคาอยู่ที่แปดบาทก็ขึ้นไปถึงยี่สิบกว่าบาทนะฮะ เนี่ย เห็นไหมดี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  ดีดีแล้วคุณรู้ไหมว่า story ในปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขยายกำลังการผลิตสิครับ นะครับ คนทั้งประเทศจีนจะต้องกินสาหร่าย ตอนนั้นนะฮะ story นี้เลยนะฮะขูคนจีนแห่กันเข้ามากินสาหร่ายคนที่คนจีนเข้ามาเที่ยวในเยาวราชแม่งต้องไปอะไรครับไปที่ร้านสาขาของเถ้าแก่น้อยครับมึงต้องมีมึงต้องมีทุกคนมาต้องกินสาหร่ายนะฮะทุกคนต้องเป็นไตนะฮะ story มา มาทันทีนี่คือปีหนึ่งหกหลังจากที่เราได้เห็นงบปีหนึ่งห้าแล้วนะเข้าใจปะ มันก็ได้ตังไงตาม pattern เรียบร้อย นะครับแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ได้แค่ปีนั้นนะครับ พอปีหนึ่งเก้าเกิดอะไรขึ้น ขออภัยพอปีหนึ่งหกใช่ป่ะมันก็ยังเติบโตดีแต่หุ้นมันวิ่งแค่ได้ปีนั้นปีเดียวนะใช่ป่ะ คุณดูดิ พอปีห้าเก้าออกมาเติบโตจากปีห้าแปดใช่ไหมครับก็กำไรสุทธิก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่รายได้เติบโตเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับรายได้เติบโตเพียงรายได้เติบโต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิยังเติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดูดีป่ะ แต่หุ้นมันกลับไม่ขึ้นต่อในปี ในปีอะไรครับหุ้นมันกลับไม่ขึ้นต่อในปีหกสิบ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ปีหกสิบคือปีที่คุณเห็นงบปีห้าเก้าแล้วแต่หุ้นมันไม่ขึ้นแล้ว เคลียร์ป่ะในปีหกสิบคือหุ้นไม่ขึ้นแล้วนะครับมันมาพีคแล้วคือตอบรับงบที่ดีไปแล้วแล้วพอพอหุ้นมันไม่ขึ้นมันก็มาเฉลยในงบปีหกสิบว่าที่มันไม่ขึ้นก็เพราะว่ากำไรสุทธิเริ่มหดตัวให้เห็นเห็นป่ะ แล้วถามว่าเราจะรู้ตัวไหมถ้าเราไปหลงแต่อะไรครับหลงแต่กำไรที่เกิดขึ้นในปีห้าเก้าโอ้มันเติบโตดีเราจะรู้ตัวไหมว่าหกสิบเนี่ยมันจะไม่ดีไม่รู้คุณก็ไปเล่นหุ้นตอนปีหกสิบดิย่อมาคือซื้อย่อมาคือซื้อถูกป่ะเพราะว่าคุณหลงกับงบปีห้าเก้าแต่คุณไม่ได้ย้อนไปดูประวัติว่าแม่มแรงมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่กำไรแล้วก็รายได้คุณจะเติบโตดีถึงสามปีติดกับอีแค่คุณขายสาหร่าย เข้าใจป่ะ
แล้วถ้า story เปลี่ยนนะคะก็คือเพิ่มกำลังการผลิตแต่ว่ามีการขยายฐานลูกค้า
อ่า
ไปยุโรปอเมริกา
ก็อาจจะดีก็อาจจะได้ แต่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็แป๊กในปีที่สองปีที่สามอยู่ดีครับ ส่วนใหญ่แล้วมันต้องมีหา story แบบนั้นเข้ามาด้วย มันถึงจะได้สมเหตุสมผล
ว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นแบบรสชาติอื่นแบบอื่นที่ตลาดไม่เคย
โอ้แบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ใช่สาหร่ายเขาอาจจะไปเจออย่างอื่นที่ยิ่งกว่าสาหร่ายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีไม่เคยเกิดขึ้น ผมไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่แล้วแม่งก็พึ่งพาของเดิม แต่ว่าปั้นแต่ง story เช่นอาจจะเป็นสาหร่ายรสชาติอื่น ถูกป่ะ ตอนนั้นจะเป็นสาหร่ายอะไรวะ ไข่เค็ม แล้วแม่งก็บอกว่าสิงคโปร์ชอบกิน อะไรไม่รู้ คือมันต้องมีอ่ะ แต่มันก็ยังเป็นสาหร่ายอ่ะ เออ คือมันต้องเป็นอย่างนี้หลอกให้เราเข้าไปซื้อครับ
เราจะรู้ก็คือเราต้องติดตามทุกไตรมาสของเขา
ใช่ ต้องต้องคิดตามไปด้วย
คืออะไร
จริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วอ่ะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปติดตามทุกไตรมาสแค่คุณเห็นการเติบโตในปีที่สองหลังจากที่เราเล่นมาแล้วอะครับ คือเราเห็นมันเติบโตในปีแรกใช่ป่ะ ปีห้าแปดเนี่ย คุณเห็นงบปีห้าแปดออกมา คุณก็เล่นตลอดปีห้าเก้า ซึ่งตลอดปีห้าเก้าเดาว่าทั้งไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่มันจะยังดีอยู่ เพราะว่ามันเป็นช่วงปีต่อเนื่อง มันจะต้องมีข่าวเรื่องของขยายกำลังการผลิต ขยายฐานลูกค้า มันจะดี มันจะดี ใช่ไหมครับ แต่คุณต้องเดาออกว่าพอมาปีหกสิบเนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มมีจังหวะ slow ให้เราเห็น ฉะนั้นเราไม่ต้องไปเล่นหุ้นมันแล้ว แล้วเราก็รอติดตามงบมัน แล้วมันก็จะเป็นอย่างที่เราคิดในปีที่สามนะครับ
ส่วนใหญ่หุ้นแบบนี้เจ้าของกิจการเขาเขา planning ว่ามันต้องไม่มีอยู่แล้วคะคือเขารู้อยู่แล้ว
เขาจะเขาจะไม่รู้ในปีแรก เขาจะเซอร์ไพรส์เหมือนที่เราเซอร์ไพรส์ แต่ปีที่สองเนี่ยเขาจะต่อยอดเป็น มันต้องละ ต้องมีลงทุนต้องมีอย่างนี้อย่างนี้ต้องปั่นหุ้นขึ้นไป แล้วเขาก็จะชวนทุกคนเข้าไปซื้อในช่วงปีที่สองกับต้นปีที่สาม แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันอืด เขาก็จะเริ่มทุกคนซื้อแล้วนี่ เขาก็มั่งคั่งแล้วนี่ เขาก็ไม่ไม่ต้องไปปั๊มต่อแล้ว พอแล้วแค่นี้ แล้วมันก็จะเริ่มเหี่ยว คุณรู้ป่าวว่าในปี หกสิบ เกิดอะไรขึ้น ก็ขาย big lot ที่ราคาต่ำกว่ากระดานไง เรียบร้อย เช็คบิลโอเคไหมครับ แต่ปีแรกผมเชื่อว่าเขาก็เซอร์ไพรส์อืมเขียนนะครับ อ่ะ ที เค เอ็น ก็เป็นอย่างนั้นไป ถัดมานะเราลองไปดูงบดุล ที เค เอ็น นะครับ ในปี ห้าแปด นะฮะ ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ก็จะพบว่าอะไรครับ ดูดีนะฮะ ดูดี อ่ะ อย่างเช่นตอนปี ห้าเจ็ด เห็นปะอ่ะดูดีนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนก็ต้องเป็นอะไรครับ ประกอบไปด้วยลูกหนี้นะครับ สินค้าคงเหลือนะครับ อ่า แล้วก็โรงงาน อ่า ก็มีสัดส่วนที่ไม่ได้แบบว่ามีอะไรผิดปกติใช่ไหม แล้วก็หนี้สินนะ ฝั่งของหนี้สิน เราก็จะพบว่าอะไรครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าหนี้การค้า อ่า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หนี้สินกับส่วนของทุนเนี่ย เออ ช่วงเวลานั้นอาจจะดูไม่ได้แกร่งมากนะครับ หนี้สินเยอะกว่าส่วนของทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่แปลกนะครับ ก็คือ ดี อี ratio ดูดูไม่ได้strong มากนะครับ ถ้าเป็นงบกระแสเงินสดช่วงที่มันปั่นได้ช่วงปี ห้าแปด แน่นอนว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวก กระแสเงินสดจากการลงทุนต้องไง ติดลบ ไฟแนนซ์ก็ต้องเป็นอะไรครับ ติดลบนะเอาเงินไปเฉ่งคืน หรืออาจจะกู้เพิ่มก็ได้ นะฮะถ้าเก่ามากก็ต้องกู้เพิ่มเพื่อให้ story เรื่องของการลงทุนเพิ่มมันดูแน่นมากขึ้นนะครับ อ่ะแล้วถัดมา ratio ก็ต้องเป็นยังไงครับ พี อี ช่วงปี ห้าเก้า ก็ต้อง ห้าสิบห้า เท่า อาร์ โอ อี นะฮะแม่งขายสาลาย ฮะ อาร์ โอ อี ต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดเอาเองดิ มันไม่ make sense ไง เออธุรกิจแบบขายสาหร่ายอ่ะ เออต้องมีประสิทธิภาพในการทำกำไรถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี Return on Equity อะไรมันจะดีปานฉะนั้นใช่ป่ะ สุดท้ายเรื่องก็เฉลยอย่างที่เราได้เห็นกราฟของ ที เค เอ็น ว่าขึ้นไปแล้วก็ ดับนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกต่อให้ทุกวันนี้มันจะขึ้นมาด้วย story จะเป็นไข่เค็มจะเป็นสาหร่ายรสอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่เล่นอีกแล้ว เพราะว่าผมเกลียดบริษัทที่มันติ๊กกี้ ราคาหุ้นขึ้นแล้วขาย big lot ที่ราคาต่ำกว่ากระดานเนี่ย คือมึงใช่แล้วแหละ นะครับผมจะเลิกไปเลย พวกบริษัทพวกนี้ไม่ต้องคบหากันนะครับ ถัดมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกกลุ่มหุ้นที่ ผมเชื่อว่ามันเพิ่งเป็น ไอ พี โอ แล้วมันกำลังเป็น Growth Stock นั่นแหละ คือ Story ก็คือเราเห็นงบมันในปีแรก ดังนั้นในปีถัดมามันควรจะต้องขึ้นนะครับ เช่นโมชิ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ